สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ กับเราครอบครัวน่ารักนักออกแบบนะครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์แค่ ลัง ไม้ ก็คือมีแค่นี้เองครับ ก็คือว่าปกติไอเนี้ยมันเป็นลังใส่เก็บของซึ่งมีลิ้นของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว นะซึ่งเราสามารถวางซ้อนกัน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 อย่างนี้มันก็ไม่ขยับนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะใช้ทีเราก็ต้องยกลงแต่ละอันแต่ละอันแบบนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาทำเป็นลิ้นชักเลยทำให้มันแบบดึงออกได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือด้วยความที่ลังมันถูกๆ อันนี้ก็ซื้อร้านประมาณพวกร้านของชำร้าน20 บาทอะไรเงี้ยมันก็จะมีขายแต่มันไม่ใช่ใบละ20 บาทนะ จำไม่ได้แล้วตอนนั้นน่าจะซื้อใบละ30 หรือ 25 บาทแพงกว่ากันนิดนึง ก็เอามาทำเป็นชั้นวางของนั่นแหละเหมือนเดิม แต่ชั้นวางของด้วยการที่เรามี ตัววัสดุของมันอยู่แล้ว เราก็แค่ไปเพิ่มเติมนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็มีแค่ไม้นะครับ เอามาทำ ง่ายๆ ออกมาแล้วดูดีแน่นอนคุณพ่อรับประกัน นะครับ เดี๋ยวมันจะทำยากขนาดไหน แล้วมันหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งแบบคุณพ่อก็เขียนเอาไว้ให้แล้วนะครับ แบบนี้เดี๋ยวจะ เอาไปทิ้งไว้ให้ในลิงก์ข้างใต้นะครับ อันนี้คือรูปแบบที่เขียนเอาไว้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะใส่ขนาดอะไรไว้ให้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้ได้แล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่ครบได้แค่บางส่วน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มทยอยประกอบก่อน แล้วเราดูว่าตรงไหนขาดเรามาตัดเพิ่มกันนะครับ อีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวไงก็ดูไปพร้อมๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวแบบทิ้งไว้ให้นะครับ ว่าส่วนไหนเป็นตรงไหน ส่วนไหนเป็นตรงไหนก็แล้วกันนะครับ เพราะจำนวนไม้มันเยอะ เพราะว่าอันนี้มันทั้งหมด 3 ชั้น 9 บล็อก 9 ตู้9 ช่องนะครับ ก็ทำตามนี้ก็ดูไปพร้อมกันแล้วก็ค่อยทยอยทำไปพร้อมกัน คุณพ่อน่าจะสอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบฐานกันก่อนฐานนะ เราก็ทำในลักษณะนี้ก็คืออันนี้ไม้30 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ ประมาณ 66.5 เซน 66.5 นะ เราก็ประกอบลักษณะนี้ นะ นี่ เพราะเราจะทำเป็นโครงเปล่านะ เราจะไม่มีการปิดรอบนะ ไม่ได้มีไม้อัดปิดรอบด้านนะ เราจะทำเป็นโครงเปลือยดูแบบว่า รอบๆวินเทจวินเทจเลย ดูแบบดิบๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็คือต่อประมาณนี้เพื่อจะเอาลังใส่ลงไปในลักษณะนี้ นะครับ ก็คือจะแบ่งช่องให้มันเท่าๆกัน เพื่อให้ตรงนี้เป็นรางรองรับเวลาเราเลื่อนออกอย่างนี้ เลื่อนออกถอยหลังมาอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบกันก็ใช้กาวอัดแล้วก็ยิงด้วยปืนยิงแม็กคู่ แต่ถ้าเราไม่มีปืนยิงแม็กคู่ เราก็ใช้ปืนยิงแม็กที่เป็นเหมือนขายลอตเตอรี่อ่ะยิงแป๊ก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 เอาก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ
Come on, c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 ome on.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้แต่ละชั้นแล้วนะ ก็คือไม้อันนี้คือ top บน top ล่าง ส่วนตัวนี้ก็เป็นแนวตั้ง แนวตั้งคือแนวนี้นะ วางขวางอย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวส่วนชั้นแต่ละชั้น <coughs> ข้างในเนี่ย เราทำการตัดไว้แล้ว นี่เราตัดไว้แล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องเอามาซอย ซอยก็คือผ่าครึ่ง นะ ผ่าครึ่งไม้ เพราะเราจะไม่ใช้เต็มไม้นะ จะได้ประหยัดด้วย โอเค เดี๋ยวเรา ก็ประกอบให้มันเป็นทรงแนวตั้งกันก่อน เหมือนชั้นก่อนก็แล้วกัน ก็คือซ้ายขวาแล้วก็ใส่ตามตรงกลางเข้าไปให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า เราจะต้องมาตัดเพิ่มตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะต่อแนวนี้นะ แนวนี้ ซ้ายขวากลางไล่ไปแล้วก็ปิดหัวด้านบนแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราทากาวแล้วก็ยิงปืนลมเอาแล้วกัน เพราะว่า จะตอกเอาก็ได้ถ้ามีตะปูมีอะไรนะ แต่คุณพ่อเดี๋ยวจะยิงปืนลมไปเลยก็แล้วกัน เพราะไหนๆเปิดเครื่องปั๊มลมแหละ เดี๋ยวมันต้องปล่อยลมออกตอนสุดท้ายอยู่ดีก็ยิงไปเลยก็แล้วกัน
Tell me what you are going through.
จริงเราก็ตีเป็นคอกธรรมดานี่แหละ เหมือนคอก ใส่ของธรรมดา แต่ว่าเราไม่ตีปิดแค่นั้นเอง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่อันตรงกลางเข้าไป นะ โอเค เราก็ตัดไม้เพิ่ม ก็คือตัดไม้ในส่วนของการที่เราจะต้องใส่แต่ละช่องเป็นแนวขวางแนวนี้นะ แนวขวางแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้นะ แต่ละช่องนะ ก็คือไม้ที่เราตัดมา อันนี้ที่บอกว่าเราตัดทีหลังสุด แต่ว่าแต่ละช่องมาไม่เท่ากันด้วยความที่พลาสติกกล่องเนี้ยมันไม่ standard แต่ก็ขยับห่างกันนิดหน่อยไม่เยอะเป็นมิลนะ ก็เลยคุณพ่อก็เขียนไกลไว้ก็ประมาณนี้นะ 3 3 ก็เดี๋ยวเราก็ทำการต่อแบบนี้เลย นะ ด้านหนึ่งก็ยิงเข้าผนัง ซ้ายขวา โอเค แล้วก็ยิงแม็กเดี่ยวก็ได้ไม่จำเป็นต้องยิงแม็กคู่นะ ไป ลุยกันต่อ เอาให้จบ ก็จริงๆตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรยากแล้วล่ะครับ ก็ มีหน้าที่ก็แค่ ทากาวแล้วก็ยิงแล้วก็เข้าไปประกอบก็เสร็จหมดแหละ นะครับ
Tell me what you are gonna do.
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาด้านบนให้เรียบร้อยเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับฝุ่นมันเยอะแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดรอยนิ้วมือออกข้างบนก็เป็นพลาสติกที่บอกไปว่าคุณพ่อไม่มีไม้อัดนะครับ ก็ ประมาณนี้ตอนนี้เหลืออีก3ช่องเดี๋ยวต้องไปเอาอยู่ในห้องเก็บของนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เนี่ยสามารถดึงออกได้นะครับลิ้นชักดึงออกได้ทุกวันนะ เก็บไว้เนี่ยครับก็ใส่ได้ของนะ ได้ทุกอันประมาณนี้ นะ เดี๋ยวคุณพ่อต้องไปเรียงของใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ลองไปทำกันดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงทำแล้วออกมาหน้าตาเป็นเหมือนคุณพ่อไหมนะครับ ซึ่งจริงๆที่บอกไปมันวางเป็นชั้นชั้นก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อ เวลาจะหยิบใช้มันก็ต้องยกยกก็เลยเอามาทำเป็นเก๊ะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม้มันพอที่จะเหลือทำได้ แล้วก็การเก็บของที่ดีมันต้องมีเก๊ะหรือมีตู้มีอะไรเยอะแค่นั้นเองครับ ถ้ายังมีวางกันเงี้ยมันก็จะรกๆละเกะละกะ ซึ่งคุณพ่อมีอุปกรณ์เยอะเครื่องมือเยอะอะไหล่ของมันเยอะก็เลยจะต้องทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าไปวางเป็นชั้นเนี่ยเวลาจะหยิบชั้นล่างสุดเนี่ยก็ต้องยกจากชั้นบนออกมา ถ้าทำเป็นเกมก็ดูเรียบร้อยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับเราช่อง Design Family นะครับ ช่วง DIY by Dad นะครับคลิปหน้าทำอะไรอย่าลืมแวะไปกดติดตามดูกันนะครับ ใครยังไม่กด sub ก็อย่าลืมกด sub นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวยไหม แหมเปิดได้ด้วยนะ เป็นเก๊ะเลยนะ เห็นไหม เป็นเก๊ะลิ้นชักเลยนะ เนี่ยนะ จากเพิ่มมูลค่าเลยนะ จากลังใบละ20กว่าบาทร้าน Twenty Shop เนี่ย ประมาณ27บาท25บาทเนี่ยนะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงนะ ให้มันดูดีมีราคาเลยทีเดียวนะ ไปแล้ว บ๊ายบายสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ไปเก็บกวาดก่อนครับรกมากเลย พื้นมีแต่ ขี้เลื่อยเต็มเลยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ